ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของงวดนี้เนาะค่ะที่มาตามพ่ออ้วนค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมื้อคะคุณพ่อ
ฝันมื้อวานนี่ล่ะ
ฝันเมื่อวานนี่ว่าสั่นค่ะ มาตามคุณพ่อเนาะค่ะมื้อนี้วันที่22เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันแนวใดเนาะ
ฝันคือยังไปเล่นไฮโลนำเขา ไปสิไปลงไฮโลนำเขาว่าสิลง56เขาบัดเปิดไฮโลขึ้นมาบัดเอี่ยวสามตัว
อืม
เอี่ยวสามก้อน ก็เลย บ่ได้ลงนำเขา ก็ คือยังปรากฏว่าได้เงินนี่แหละนี่ได้เงินอยู่
ค่ะ
คิดว่าจังไหนจังว่า บัดนี้ คันมัน นั่นก็ คันมันตีใส่เลขก็สิตีใส่11
11
เออ
เป็นจังไดคือว่า11คุณพ่อ
มันเอียวมันเปิดขึ้นมามันแดงจึงครึ่งสามตัวเนาะ
แดงยังครึ่ง3ตัว อันมันมีจักก้อนค่ะอันลูกไฮโลนี่
สามก้อน
มี3ก้อน
เออ
บาดนี้ในก้อนมันมีจักจุด
จุดเดียวแล้ว
มีจุดเดียวทั้ง3เลย
เออ ยังว่า บัดนี้ เลี้ยวไปรอบสองคือยัง เป็นสี่เอียวหรือบ่ยังว่า
สี่เอียวแนวไรเหมือนคุณพ่อ
เลขสี่กับเลขหนึ่งนั่นแหละ
เลข4กับเลข1
เออ บัดนี้เขาเรานับเงินให้ก็เอาแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าได้ ไปได้เงินมาหรอไป
ได้เงินพร้อมในความฝันฝันว่าถือกว่าซั่นซะ
ปรากฏว่าเออ เออ เออ
แท่งถือก
คันมัน เลขก็มัน11กับ41 56นี่แหละ
11 41 56
เออ
31บ่กันแบบนี้บ่
บ่
บ่เอาแม่นบ่เพราะว่าคุณพ่อว่ามีอยู่3ลูกลูกละ1จุด
เออ
แต่ว่าบ่มากแม่นบ่ 31บ่เอาคุณพ่อว่า
บ่
ให้56แล้วก็11แล้วก็
เออเออ
41ใน3ขุมนี่เลข2ตัวมักตัวใดแห้ง
มัก11นี่แหละ
มัก11แห้ง
เออ
เพราะว่าคุณพ่อคิดว่ามันเป็นเอี่ยวแม่นบ่ จังไดต่อบัดคุณพ่อ
ก็คือยังไป เห็นพุ่น เห็นแฟนเก่าเห็น ไอ้ติ หุ่นอยู่ไสบุอยู่ ทงไห้ทงหน้าไสบุนี่ ไปแล้ว เมียเก่าน่ะ เลี้ยงควายอยู่ คือยังควายเขาหั่นล่ะ
อืม
ควายแล้ว นี่ล่ะควายอีเตี้ยแม่นี่นี่ล่ะควาดนั่นนี่ล่ะว่าซั่นว่างอยู่ทั้งเถียงหน้าเขา
ค่ะ
นี่ล่ะมันแบกไล่คนว่าซั่น
อืม
ห่วยว่า แต่เขาเว้ากันพุ่นล่ะแต่เขาบ่เว้านำหรอกเขาหันหลังใส่
ค่ะ
เห็นเขาแต่ทั้งหลัง
อืม
แต่หูจักอยู่ว่าเมียเก่า
ค่ะฝันเห็นเมียเก่า
เออแต่เห็นอยู่แต่
อืม
ปรากฏเห็นแต่ทั้งหลัง
ค่ะ
ห่วยว่า ก็ คือยัง ไปไล่หัวไล่ขั้วน้ำเขารถมอเตอร์ไซค์ก็เบิด สิเบิดน้ำมันไปเติม น้ำมัน ว่าแต่ก็เลยหูเมื่อนน่ะ
ค่ะ ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออ
ฝันเห็นเมียเก่าแล้วเมียเก่านี่ยังมีชีวิตอยู่บ่คุณพ่อ
บ่แล้ว
คือเสียไปแล้วเนาะ เพิ่นเสียตอนจักปีพ่อจำได้บ่ ตอนเพิ่นเสีย
ห่วย มันก็บ่ได้แล้วตายวังปีกายนี่
จำบ่ได้ว่าซั่นว่าเสียจักปีก็บ่เป็นหยังเนาะ ค่ะบ่แน่เลขอาจสิมาโตเก่าก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ฝันเห็นเมียเก่าว่าซั่นแต่ที่แน่ๆเนาะค่ะคุณพ่อนี่เพิ่นให้แนวทางมาก็คือ56เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
56 11แล้วก็41เนาะค่ะ
เออ
เลข2ตัว3คุ้มนี่เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมเลือกเอามักตัวใดชอบตัวใดแต่คุณพ่อมักแห้งก็คือ11ว่าซั่นมักแห้งเพิ่นว่าถ้าตัวใดที่คุณพ่อมักนี่บ่เคยพลาดเนาะคุณพ่อเนาะที่ผ่านมาก็คือเขาของเพิ่นค่ะ
เออ เออ ก็ คิดว่าอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ ถ้าเพิ่นเลือกให้ ที่วงกลมให้เนาะค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาบ่เคยพลาดเข่าตรงๆเลยเนาะค่ะเอางวดนี้เนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ก็ขอให้เลขของคุณพ่อมาอีกให้แฟนคลับหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้เฮอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะขอให้มาตลอดเนาะค่ะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านเฮาตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ว่าคุณพ่อสิฝันบ่เนาะค่ะตัวเลขสิเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะถ้าคุณพ่อฝันก็สิมาตามให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะแต่ว่าถ้าบ่ฝัน ก็สิมีแค่2คลิปเนาะค่ะ
เออ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้ว
ค่ะขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568นี่ค่ะ
เออ
คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของพ่ออ้วนเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นไปเล่นไฮโลเพิ่นว่าในความฝันว่าสิไปลงไฮโลนำเขาเพิ่นว่าเห็นเขาเล่นไฮโลอยู่ ในใจนั่นคิดว่าสิลง56เพิ่นว่าค่ะ แต่บ่ทันได้ลงเพิ่นว่า เขาเปิดไฮโลออกเทื่อแรกเพิ่นว่ารอบแรกเพิ่นเห็นเป็น 11 เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ เห็นเป็น 11 เพิ่นว่าค่ะ บาดนี้เขาก็เปิดเทื่อสองบาดนี้เพิ่นว่าค่ะ เปิดขึ้นเทื่อสองเห็นเป็น 41 เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเทื่อแรกกับเทื่อสองนี่เห็นตัวเลขนี่แดงจึ่งขึงเลยเพิ่นว่าค่ะ สีแดงจึ่งขึงเลยเพิ่นว่าค่ะ พ่ออ้วนฝันส่ำนี้เนาะค่ะ พ่ออ้วนให้แนวทางมาก็คือ 56 เนาะค่ะ เป็นเลขที่คิดว่าสิลงไฮโลเนาะค่ะ ตอนแรกคิดว่าสิลง 56 เพิ่นว่า แต่ว่าบ่ทันได้ลงเพิ่นว่า พอผีเปิดออกเนาะค่ะ เห็นเลข 11 เพิ่นว่าค่ะ แดงจึ่งขึงเพิ่นว่าค่ะ ในไฮโลเนาะค่ะ 11 แดงจึ่งขึงเพิ่นว่า เอี่ยวเพิ่นว่าเห็นเอี่ยวเนาะค่ะ เห็นเป็นเอี่ยวเพิ่นว่าแดงจึ่งขึงเลยสามลูกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีเป็น 11 เนาะค่ะ แล้วก็ 41 นี่ เปิดรอบที่สองเพิ่นว่าเห็นเป็น 41 เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขเห็นในไฮโลครั้งที่สองแดงจึ่งขึงคือกันเพิ่นว่า แต่ว่าถ้าให้มักนี่ มัก 11 แฮงเพิ่นว่าเน้น 11 เพิ่นว่าเนาะค่ะ วงกลมให้ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุผู้สุคน แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ให้กลับนำแน่ค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ